หลวงปู่เท้าเป็นพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ชาวบ้านเห็นท่านธุดงค์ผ่านเข้าหมู่บ้านไปมาตั้งแต่สมัยบางคนยังเป็นเด็กจวบจนโตเป็นผู้ใหญ่มีลูกมีเมียกันไปจนหมดหลวงปู่ท่านก็ยังธุดงค์ผ่านไปมาให้เห็นอยู่แบบนั้นที่แปลกก็คือหลวงปู่ท่านดูไม่แก่ชราภาพอะไรมากนักหากจะเรียกว่าหลวงพ่อก็ได้ไม่น่าจะแปลกแต่ท่านชอบให้เรียกว่าหลวงปู่ซะมากกว่าเพราะท่านบอกว่าท่านอายุเกือบจะ100 ปีหรือไม่ก็100 ปีกว่าเข้าไปแล้วไม่มีใครรู้ว่าท่านมีถิ่นฐานที่อยู่หรือกำเนิดที่ไหนไม่รู้แม้แต่ชื่อของท่านเสียด้วยซ้ำแต่มักจะเรียกกันติดปากว่าหลวงปู่เท้าก็เพราะมักจะเห็นท่านถือไม้เท้าที่ทำจากแก่นเถาวัลย์ติดมือไปไหนมาไหนอยู่ด้วยตลอดเวลาและมีชาวบ้านหลายคนยังเคยเห็นว่าไม้เท้าของท่านดิ้นไปมาได้หรือบางคราวที่เห็นหลวงปู่ท่านนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ไม้เท้านั่นก็เลื้อยหายไปแล้วก็เลื้อยกลับมาเองได้ก็เลยพากันเรียกท่านว่าหลวงปู่เท้ากันเรื่อยมาชาวบ้านทุกคนที่พบเจอกับท่านล้วนแต่เคยให้ท่านเอาไม้เท้าเคาะกระหม่อมให้ด้วยความศรัทธากันมาแล้วทุกคน โดยเฉพาะกับชาวบ้านที่พากันเข้าไปหากินอยู่ในผืนป่าอาถรรพ์ ไม่เคยมีใครได้รับอันตรายใดๆในผืนป่าแห่งนั้นอีกเลยช่วงระยะเวลาที่หลวงปู่เท้าท่านธุดงค์ผ่านเข้าไปทั้งที่ผืนป่าก็มีอาถรรพ์อันตรายอยู่มากมายโดยเฉพาะกับกลางผืนป่าที่จะข้ามไปอีกจังหวัดได้ต่างก็รู้กันอยู่ว่าป่าแถบนั้นมันน่ากลัวผีป่าผีภัยทั้งอันตรายจากอาถรรพ์หรือเรื่องลึกลับที่อาจจะคาดไม่ถึงก็ยังมีอยู่มากมายไม่จางหายไปตั้งแต่สมัยรุ่นอดีตตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาแล้วพอหลวงปู่เท้าท่านไปปักกลดอยู่ในป่านั่นในช่วงหลังๆก็เหมือนว่าท่านทำให้มันหวาดกลัวจนพากันถอยร่นเข้าไปอยู่ในป่าลึกในที่สุดมารู้สาเหตุก็จากปากของพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งที่เคยติดตามรับใช้ท่านเพื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์อยู่ถึง3 พรรษาก่อนที่จะแยกออกไปธุดงค์เดี่ยวด้วยตนเองหลังจากได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากหลวงปู่ไปจนหมดสิ้นเรื่องที่พระหนุ่มหลวงพี่เล่าให้ชาวบ้านฟังก็ตอนที่ตามหลวงปู่ท่านเข้าไปปักกลดอยู่ในป่าอาถรรพ์นั่น3 คืนแรกไม่มีอะไรผิดปกติยังออกมารับบิณฑบาตที่หมู่บ้านเหมือนทุกๆวันจนมาถึงคืนที่4เหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่แอบเฝ้าดูหลวงปู่กับพระหนุ่มอยู่ทุกวันที่ยังไม่กล้าจะลองดีเพราะคงเห็นว่าเป็นพระที่ไม่เหมือนกับพระทั่วๆไปก็คือหลวงปู่เท้าท่านไม่แก่ชราภาพเหมือนกับพระรูปอื่นๆที่เคยเห็นก็เหมือนจะรู้ถึงตบะบารมีของท่านที่ย่อมมีมากกว่าพระทั่วๆไปแต่กระนั้นก็ทำให้เกิดความคิดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้มีจิตสำนึกอะไร ได้ลึกซึ้งเหมือนกับคน และโดยความที่มีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าดุร้าย เมื่อมีผู้ที่บุกรุกเข้าไปในถิ่นอาศัยของตนก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่จะเกิดจากความไม่พอใจขึ้นด้วย จนเมื่อตกดึกเหมือนว่ามันจะแอบมาดูลาดเลาจนเป็นที่พอใจแล้ว ถึงได้มีร่างของคนแปลกหน้า ปรากฏตัวขึ้นมาเดินด้อมๆมองๆ ให้เห็นอยู่ถึงสามร่างด้วยกัน แต่เมื่อเห็นพระหนุ่มกับหลวงปู่ไม่มีทีท่าจะเป็นภัยอันตราย ร่างที่เห็นว่าดำทะมึนทั้งสามร่าง ก็แสดงความกักขละด่าทอพระทั้งสองรูปเสียงดังลั่น ยิ่งเห็นท่านทั้งสองนั่งนิ่ง ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆ ก็ยิ่งแสดงอาการโมโหโกธา ตะกุยเท้าเดินแหกปากร้องลั่น ไปรอบๆกลด แสดงท่าทางเหมือนกับสัตว์ป่า ที่อยากจะเข้ามาทำร้ายแต่ก็เข้ามาไม่ได้ เพราะหลวงปู่ท่านได้วางอาคมเอาไว้ หลวงปู่ท่านไม่ได้สนใจ เพราะจิตของท่านดำดิ่งลงลึกเกินกว่าจะสนใจกับสิ่งรอบข้าง แต่ว่าพระหนุ่มเริ่มจะหวั่นใจจนต้องลืมตาขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พอดีว่าเห็นไม้เท้าของหลวงปู่ที่วางเอาไว้ใกล้ๆกำลังเลื้อยออกไปนอกกฎก็ตกใจ เพราะที่เลื้อยออกไปนั่น ไม้เท้าก็เริ่มกลายเป็นงูที่ตัวใหญ่เกือบเกือบเท่าขอนไม้ จนพระหนุ่มทำได้แต่นิ่งเงียบ ดูว่างูตัวนั้นจะออกไปทำอะไร ด้านนอกก็ยังเห็นคนรูปร่างดำทะมึน ยืนอยู่ถึงสามร่าง ท่าทางเหมือนเป็นชายทั้งสามร่าง ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือไม่ เพราะไม่เห็นว่าจะมีอาการสะทกสะท้านกับงูยักษ์นั่นเลยแม้แต่น้อย งูที่เกิดจากไม้เท้าของหลวงปู่ก็ชูคอขึ้นสูงเกือบถึงยอดไม้ แผ่แม่เบี้ยบานใหญ่ปกคลุมจนมืดมิดไปหมด ก่อนจะฉกลงไปที่ร่างของทั้งสาม ที่พระหนุ่มมองแทบไม่ทัน จู่ๆร่างของทั้งสามคนที่ดำทะมึนก็กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปทันที ร่างหนึ่งถูกงูใหญ่ฉกงับเข้าพอดี และกำลังจะถูกเขมือบเข้าไปด้วย อีกสองร่างกระโจนหลบออกไปทัน และร้องขู่คำรามลั่น ก่อนที่จะพุ่งเข้าลุมขย่ำที่หัวของงู เพื่อจะช่วยพวกเดียวกัน จนร่างนั้นถูกคายออกมา และรีบพากันถอยห่างออกไป งูใหญ่ก็เลื้อยตามไปไม่ลดละ ไล่ฉกไล่ขย่ำกันอยู่แบบนั้น แต่หลวงปู่ท่านยังนั่งนิ่งเงียบ ไม่ขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้น จิตของท่านนิ่งมาก ไม่รับรู้และไม่มีสิ่งใดทำให้ท่านตื่นจากภวังค์จิตได้ แม้แต่เสียงสัตว์ร้ายที่ต่อสู้กันอยู่ด้านหน้า พระหนุ่มเองก็ได้แต่นั่งนิ่งมองอยู่ในกฎของตนเอง ไม่สามารถจะข่มจิตใจเข้าสมาธิได้ เพราะอยากจะรู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป พระหนุ่มเข้าใจว่าเสือสามตัวนั่นก็คือเสือสมิงนั่นเอง ที่มันเข้ามาก็คงตั้งใจจะมาเอาร่างของท่านทั้งสองไปกิน แต่คงจะไม่ค่อยมั่นใจเพราะเห็นว่าเป็นพระ คงจะมีดีอยู่บ้างไม่มากก็น้อย และดูท่าทางมันคงจะไม่ค่อยพอใจมากนัก ที่พระทั้งสองรูปได้เหยียบย่ำเข้าไปในถิ่นของมัน แต่เมื่อมันตัดสินใจเข้ามาก็เจอดีเข้าจนได้ โดยที่ไม่ต้องถึงมือของหลวงปู่เสียด้วยซ้ำ แม้แต่ไม้เท้าแก่นเถาวัลย์ของท่านก็ยังมีฤทธิ์ ที่พระหนุ่มเองก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เสือสมิงสามตัวลุมงูใหญ่อยู่เพียงตัวเดียว แม้ว่ามันจะรู้ว่างูนั่นไม่ใช่งูธรรมดาทั่วๆไป มันคงคิดว่าสามลุมหนึ่งก็สามารถจะฆ่างูได้ง่ายๆแต่มันกลับตรงกันข้ามงูตัวแรกที่ถูกฉกและเกือบถูกเขมือบเข้าไป จู่ๆก็ล้มลงนอนดิ้นพล่านด้วยพิษของงูอาคมยักษ์เสียงมันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ร่างค่อยๆมอดไหม้โดยพิษอันร้อนแรงจนแห้งเหี่ยวควันขโมงคละคลุ้งก่อนที่จะยุบสลายไปในที่สุด สองตัวที่เหลือแทนที่จะหวาดกลัวกลับแสดงอาการโมโหสุดขีดขึ้นมาอีกพุ่งเข้าใส่งูยักษ์ทั้งที่ก็พอจะรู้ว่าน่าจะสู้ไม่ได้สุดท้ายก็ถูกลัดไปพร้อมๆกันทั้งสองร่างแรงลัดอันมหาศาลของงูยักษ์ไม่ต่างกับคีมเหล็กก็ทำเอาเสือสมิงทั้งสองถึงกับร้องลั่นดิ้นรนอย่างสุดฤทธิ์ตาเหลือกถลนลิ้นแทบจะจุกปากเพราะว่าพากันหายใจไม่ออกสุดท้ายก็ค่อยๆกลายร่างกลับคืนมาเป็นคนอีกครั้งเพราะว่าจวนเจียนเกือบจะสิ้นใจ ร้องอ่อนวอนขอชีวิตจากพระคุณเจ้าทั้งสองท่านอย่างเวทนาอันที่จริงงูที่เกิดจากไม้เท้าของหลวงปู่คงไม่อยากจะฆ่าทั้งสอง ไม่เช่นนั้นก็คงจะถูกฉกตายโดยพิษเหมือนตัวแรกไปแล้วซึ่งตอนนั้นพระหนุ่มเองก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดีแต่ครู่เดียวหลวงปู่ที่เข้าญาณลึกท่านก็ตื่นออกจากภวังค์สมาธิ ยื่นมือออกไปงูใหญ่ก็ลอยวับกลับมาเป็นไม้เท้าดังเดิม ร่างดำทะมึนที่เห็นเป็นคนทั้งสองก็ค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ๆ พากันก้มลงกราบสามครั้งขอบคุณหลวงปู่กับพระหนุ่มเป็นการใหญ่ที่ปลดปล่อยให้รอดชีวิตไปได้ทั้งสองบอกว่าสามร่างนั้นเป็นพี่น้องกันครอบครองอาณาเขตในป่าแห่งนี้มานานใครผ่านหรือล้ำเขตเข้ามาก็จะฆ่าตายและกินจนหมดสิ้นไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าพระธุดงค์ก็ไม่เว้นไม่เคยมีใครสามารถจะทำอะไรได้แม้ว่าจะเคยเจอกับพระธุดงค์ที่มีฤทธิ์มีอาคมอยู่บ้างแต่เมื่อฆ่าตายและกินเนื้อหนังเข้าไปก็ยิ่งเหมือนทำให้ตนมีฤทธิ์มีเดชเพิ่มมากขึ้นก็เลยไม่เคยเกรงกลัวใครอีกเว้นแต่หลวงปู่รูปเดียวเท่านั้นที่เห็นท่านมานานมากกว่าพระรูปอื่นๆก็คือท่านไม่แก่ชราภาพมากนักไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีก็ตามก็เลยพากันหวั่นๆว่าอาจจะมีตบะบารมีแก่กล้ามากกว่าพระธุดงค์อีกหลายๆรูปที่ผ่านมาที่เคยฆ่าตายแต่เมื่อพากันแอบมาลองดูอยู่หลายวันก็ไม่เห็นว่าท่านจะมีอะไรพิเศษมากไปกว่าใครอื่นก็เลยได้ปรากฏตัวเพื่อจะลากเอาไปกินทั้งสองรูปแต่ก็มาเจอเข้าเพียงแค่ไม้เท้าอาคมของท่านก็กลับทำอะไรไม่ได้ดังใจที่คิดไว้จนเกือบจะถูกฆ่าตายเหมือนน้องชายไปอีกหลวงปู่ท่านได้เทศนาให้ฟังอยู่ไม่นานมากนัก เพราะรู้ว่าสัญชาตญาณสัตว์ร้ายจะทำตามคำสั่งสอนได้มากนานแค่ไหน ท่านก็เลยสาปให้เสือสมิงทั้งสองอยู่ได้แต่ในเขตอาคมกลางป่าลึกเท่านั้นไม่สามารถจะออกไปไหนมาไหนได้เดี๋ยวจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในภายหลังเข้าแต่หากว่ามีใครหลงเข้าไปนั่นก็ถือซะว่าเป็นเวรกรรมเพราะจะถูกฆ่าตายหรือรอดออกไปได้นั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของใครของมันส่วนพวกผีป่าผีภัยก็พลอยถูกสาปให้อยู่แต่ในเขตอาคมไปด้วยที่หลวงปู่เท้าท่านกำหนดเอาไว้เขตป่าลึกก็กลายเป็นเขตป่าอาถรรพ์ไปในที่สุดไม่มีใครกล้าย่ำกายเข้าไปใกล้อีกเลยนานๆทีถึงจะมีพระธุดงค์ผู้มีตบะบารมีแก่กล้าเข้ามาเสียทีหนึ่ง แต่พระธุดงค์หนุ่มนั้นก็ยังไม่เคยกล้าเข้าไปเหยียบย่ำแม้จะออกธุดงค์เดี่ยวมาหลายพรรษาเพียงแต่ผ่านเข้ามาและหาทางอ้อมออกไปทางอื่นเท่านั้นหลวงปู่เท้าท่านก็เคยธุดงค์ผ่านเข้ามาอีกหลายครั้งก่อนที่ท่านจะหายไปไม่มีใครรู้ว่าท่านหายไปไหนหรือมรณภาพไปในพรรษาที่เท่าไหร่เสียด้วยซ้ำ แม้แต่พระธุดงค์หนุ่มผู้เป็นศิษย์ก็ไม่เคยได้เจอกับท่านอีกเลย เหลือให้ได้ยินเพียงแค่เรื่องเล่าขานของหลวงปู่เท้าที่ท่านได้มีไม้เท้าแก่นเถาวัลย์เป็นเอกลักษณ์ที่ชาวบ้านจำได้ติดตาเท่านั้นกับป่าอาถรรพ์ที่ไม่มีชาวบ้านกล้าเข้าไปเหยียบย่ำอีกไม่รู้ว่าเสือสมิงสองพี่น้องนั่นยังอยู่หรือไม่ส่วนผีป่าผีภัยพวกนั้นคงต้องสิงสถิตอยู่ไปอีกนานแสนนานตราบเท่าเวรกรรมของตนที่เคยสร้างเอาไว้จะหมดสิ้นไป ที่หมู่บ้านเชียงคำซึ่งเป็นหมู่บ้านที่คนส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวเขา เป็นหมู่บ้านเล็กๆอีกแห่งหนึ่งในเขตทางภาคเหนือ ที่ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานหลายๆหมู่บ้านต่างก็ใช้เป็นเส้นทางผ่านที่จะเข้าไปล่าสัตว์หรือหาของป่าในผืนป่าที่เรียกกันว่าป่าเชียงคำเพื่อที่จะนำเอาเนื้อสัตว์ป่าที่ล่ามาได้หรือแม้แต่สมุนไพรพืชผักต่างๆมาเลี้ยงชีพกันนานนมมาแล้วเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ปากทางขึ้นดอยที่จะเข้าไปยังผืนป่าใหญ่ได้ซึ่งปกติแล้วก็จะมีเพียงแค่พรานที่เข้าออกป่าอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ทุกครั้งที่พรานจะเข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์ก็มักจะต้องแวะเวียนไปที่เรือนของพ่อเฒ่าคำตันซึ่งเป็นพรานรุ่นเก่าที่ทุกคนต่างก็ให้ความนับถือและแกก็ยังเป็นผู้อาวุโสของหมู่บ้านที่ให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆของผืนป่าให้กับคนทั่วๆไปทั้งพรานทั้งชาวบ้านที่เป็นลูกหลานรุ่นหลังๆแถมยังเป็นพรานเก่าและผู้เฒ่าเพียงผู้เดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มีวิชาอาคมที่แก่กล้าช่ำชองด้วยประสบการณ์มาอย่างโชกโชน เมื่อสมัยที่เป็นพรานที่ได้มีโอกาสได้ไปร่ำเรียนมาหลายที่เมื่อครั้งที่ยังเป็นหนุ่มรุ่นกระทงอยู่ก่อนที่พรานในถิ่นนั้นหลายคนจะเหยียบย่ำเข้าไปในป่าทุกๆครั้งก็มักจะให้พ่อเฒ่าคำตันไล่คาถาอาคมปะพรมน้ำมนต์ให้แคล้วคลาดปลอดภัยออกจากป่ามาได้ทุกๆครั้ง เพราะว่าพรานบางคนก็หาใช่ว่าจะมีวิชาอาคมติดตัวกันก็หาไม่ นอกจากพรานต่างถิ่นที่แวะเวียนมาในหมู่บ้านเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาแล้ว ครั้งนี้ก็ผิดปกติมากกว่าทุกๆครั้ง เพราะว่าเป็นพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ชาวบ้านต่างก็ไม่เคยพบเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน เป็นพระธุดงค์ที่มีรูปร่างผอมโซผิวดำคล้ำ ดูไม่เหมือนกับพระธุดงค์ทั่วๆไปที่เคยพบเจอกันมาก่อน และที่ชาวบ้านต่างก็สงสัยว่าพระธุดงค์รูปนี้มาจากไหนและจะไปที่ไหนต่อ เนื่องจากว่าปกติแล้วนั้น เส้นทางนี้จะมีแต่พรานเท่านั้น หรือแม้แต่ชาวบ้านที่ใช้เป็นเส้นทางที่จะเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์และหาของป่าเท่านั้น เพราะเป็นแถบที่มีสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างชุกชุม ไม่เหมาะที่จะเป็นที่ปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยความสงบสุขเป็นแน่ พ่อเฒ่าคำตันก็เลยได้นิมนต์ท่านให้แวะเวียนเข้าไปนั่งพักผ่อนที่ใต้ถุนเรือนซะก่อน และได้สอบถามความเป็นไปเป็นมาว่าท่านมาจากไหนและจะไปที่ไหนต่อ รวมทั้งจะมีอะไรให้แกหรือแม้แต่ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้าน พอที่จะช่วยเหลือแนะนำได้หรือไม่ พระธุดงค์รูปนั้นก็ตอบเพียงสั้นๆด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยเย็นชาว่าต้องการที่จะไปปักกฎอยู่ในป่าเพื่อภาวนาเท่านั้น ได้ยินเท่านั้นพ่อเฒ่าคำตันท่านก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะคิดว่าพระธุดงค์รูปนั้นท่านคงจะเดินธุดงค์มาไกล ก็คงจะมีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเป็นธรรมดา และพูดน้อยตามประสาพระธุดงค์สายสมถะทั่วๆไป คำนั้นก็เลยได้นิมนต์ให้ท่านพักปักกฎอยู่ในหมู่บ้านซะก่อน รุ่งเช้าฉันอาหารเสร็จค่อยให้ท่านเข้าป่าไป หาที่ปักกฎตามที่ท่านต้องการ เพราะเห็นว่าใกล้จะมืดค่ำดวงตะวันใกล้จะตกดินอยู่มาล้อมมาล่อ เกรงว่าท่านจะไม่ปลอดภัยจากสิงสาราสัตว์ที่ชอบออกหากินในยามค่ำคืน แต่พระธุดงค์รูปนั้นก็ไม่ได้สนใจคำพูดของพ่อเฒ่าคำตันแต่อย่างใด นั่งอยู่เพียงครู่เดียว ก็ลุกขึ้นเดินมุ่งหน้าเข้าไปทางป่านั่นทันที ไม่สนใจคำทัดทานของใครๆทั้งสิ้น นั่นก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านและพ่อเฒ่าคำตันยิ่งแปลกใจและสงสัยเข้าไปใหญ่ วันรุ่งขึ้นช่วงสายๆ พรานเขียวที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่ามาทั้งคืน ก็วิ่งหน้าตั้งมาหาพ่อคำตันที่เรือน พร้อมกับสีหน้าที่ตื่นตระหนกหวาดกลัว ละล่ำละลักเล่าเรื่องราวที่พบเจอมาเมื่อคืน ให้กับพ่อคำตันฟังอย่างละเอียดด้วยความร้อนรนว่าเมื่อคืนตนได้ไปพบเจอเข้ากับเสือสมิง ที่มายืนกวักมือเรียกให้ตนลงจากนั่งห้าง ก่อนที่ตนนั้นจะเอะใจและไม่ยอมลงไป สุดท้ายร่างที่เห็นนั่นกลับกลายเป็นเสือลายผาดก่อนตัวใหญ่ เดินหายไปในความมืดด้วยความฉุนเฉียวโมโห เพราะว่าดูท่าแล้วคงจะหลอกล่อให้พรานเขียวลงไปเป็นเหยื่อไม่ได้ง่ายๆ ยืนยันว่าเห็นมาด้วยตาของตนเองจริงๆ พ่อเฒ่าคำตันได้ยิน ก็เลยเรียกชาวบ้านและพรานให้มารวมตัวกันที่เรือนของตน พูดคุยกันถึงเรื่องเสือสมิงที่พรานเขียวไปพบเจอ ว่าตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านมา ก็ยังไม่เคยมีเรื่องราวของเสือสมิงให้ได้ยินมาก่อน แล้วมันจะมีเสือสมิงเข้ามาอยู่ในป่าแถบนี้ได้อย่างไรแต่ก็ทำให้ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าเมื่อวานก่อนค่ำได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่งท่าทางแปลกๆแวะเวียนเข้ามาในหมู่บ้านแต่พ่อเฒ่าคำตันก็ได้ทัดทานชาวบ้านเอาไว้ว่าห้ามพูดจาใส่ร้ายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพราะเกรงว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวเสียเปล่าๆหากว่ามันไม่ใช่ความจริง โดยความที่แกเป็นผู้อาวุโสของหมู่บ้านพ่อเฒ่าคำตันจึงได้เกณฑ์พรานอีก3คนที่อยู่ในหมู่บ้านที่จะพากันเข้าไปดูเพื่อให้แน่ใจในผืนป่าว่ามันเป็นเสือสมิงจริงๆและจะจัดการมันยังไงต่อช่วงบ่ายๆจึงได้พากันเดินเท้าเข้าป่าไปอย่างเร่งรีบเมื่อไปถึงจุดหมายตามที่พรานเขียวบอกก็ได้ช่วยกันมัดห้างขึ้นนั่งซุ่มดูกันอยู่ที่บนนั่งห้างนั่นจนถึงช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆท่ามกลางความเงียบสงบของผืนป่าและเสียงจิ้งหรีดแมลงปีกแข็งกรีดร้องดังระงมไปทั่วจู่ๆก็กลับเงียบสนิทลงไปเสียเฉยๆเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ต่อมาก็มีเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้แห้งดังเบาๆใกล้เข้ามา เสียงฝีเท้าอันแผ่วเบานั่น หากแต่ว่ามันเหมือนกับฝีเท้าของสัตว์ใหญ่ที่พรานทั่วไปต่างก็รู้กันว่ามันเป็นสัตว์ประเภทนักล่าที่ดุร้ายโหดเหี้ยมเสียงของมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนไปหยุดอยู่ที่บริเวณพุ่มไม้ข้างโขดหินไม่ไกลจากนั่งห้างมากนัก พ่อเฒ่าคำตันจึงได้สั่งให้พรานทั้งสามที่ไปด้วยกัน เล็งปืนเข้าไปที่พุ่มไม้เพื่อดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่ก่อนที่แกเองจะปีนลงไปด้านล่างเพื่อจะดูให้แน่ใจ ไม่มีใครกล้าทัดทานแกว่าพ่อเฒ่าคำตันจะเป็นอันตรายเพราะต่างก็รู้จักพ่อเฒ่าคำตันเป็นอย่างดีพอเท้าของแกเหยียบย่ำลงไปถึงพื้นเหยียบใบไม้แห้งดังแกรกจู่ๆไอ้ลายพาดกรที่ซ่อนอยู่ที่หลังพุ่มไม้ก็กระโจนพุ่งพรวดพราดเข้าหาพ่อเฒ่าคำตันในทันทีจนล้มลงไปหงายหลังผึ่งลงไปกับพื้นกรงเล็บตะปบเข้าที่หัวไหล่ทั้งสองข้างก่อนที่คมเขี้ยวขาวควับและแหลมคมของมันจะฝังเข้าไปที่ร่างของแกพรานสามคนที่อยู่บนนั่งห้างซึ่งนั่งจ้องเล็งปืนรออยู่ก่อนแล้วก็ระดมสับไกปืนยิงลงไปที่ด้านล่างเสียงดังสนั่นกระสุนปืนที่พ่อเฒ่าคำตันได้ลงอาคมให้ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วก็พุ่งฝังเข้าไปในร่างของไอ้เสือลายพาดกรตัวนั้นอย่างแม่นยำหลายนัด จนทำให้ไอ้ลายนั่นถึงกับสะดุ้งเฮือกแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ถอยหลังกลุดละออกจากร่างของพ่อเฒ่าคำตันออกไปทันทีสะบัดตัวไปมาด้วยความเจ็บปวดเลือดสดๆแดงฉานไปทั่วร่างแยกเขี้ยวร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหเดือดดาลก่อนที่มันจะหันหลังกระโจนหายไปในความมืดกระสุนอาคมไม่ได้ทำให้มันสิ้นฤทธิ์ง่ายๆเหมือนเสือป่าทั่วๆไป ถูกยิงเข้าไปขนาดนั้น มั่นใจได้ว่ามันคงไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆก็คงจะเป็นเสือสมิงตามที่พรานเขียวได้บอกเอาไว้จริงๆส่วนตัวของพ่อเฒ่าคำตันนั้นไม่ได้บาดเจ็บอะไรไม่มีแม้แต่ร่องรอยขีดข่วนที่ร่างให้เห็นซะด้วยซ้ำ แม้จะถูกกรงเล็บอันแหลมคมของมันตะปบเข้าอย่างจัง ลุกขึ้นตั้งหลักได้แกก็ล้วงเอาหุ่นปั้นควายธนูออกมาจากย่าม พร่ำบ่นคาถาอาคมขลังอยู่ครู่เดียวก็เป่าพรวดพรวดลงไป 3-4 ครั้ง ก่อนจะขว้างหุ่นปั้นควายธนูนั่นตามหลังเสือสมิงนั่นไปในความมืด มันคงจะหนีไปไหนได้ไม่ไกลมากนักเพราะถูกกระสุนอาคมเข้าไปขนาดนั้น แต่เพื่อให้แน่ใจว่ามันได้ตายจริงๆ จะได้ไม่มีชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่จะต้องตกเป็นเหยื่อให้กับมันได้อีกและมันก็เป็นอย่างที่พ่อคำตันคาดการเอาไว้จริงๆ ก็เพราะว่ารุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นพ่อคำตันกับพรานอีก3 คนก็ลงจากนั่งห้างตามรอยเลือดไปจนเจอกับร่างของเสือสมิงที่เลยจากนั่งห้างไปไม่ถึงครึ่งกิโลเท่านั้น ที่ทำเอาพรานทั้งสามต้องตกใจก็คือ ร่างเสือสมิงนั่นมันกลับเป็นเสือเพียงแค่ครึ่งท่อนล่างเท่านั้นส่วนท่อนบนของมันก็คือพระธุดงค์รูปนั้นที่ผ่านเข้าไปในหมู่บ้านเมื่อวานก่อนที่จะค่ำนั่นเอง ลักษณะที่ผอมโซไม่ต่างกันกับสัตว์ป่าที่อดอยากคงจะล่าเหยื่ออย่างยากลำบากข้างๆร่างของเสือสมิงที่นอนตายอยู่ก็ยังเห็นหุ่นปั้นควายธนูของพ่อเฒ่าคำตันตกอยู่ใกล้ๆด้วยแกจึงหยิบเอาหุ่นปั้นใส่ย่ามและสั่งให้พรานทั้งสามช่วยกันหาฟืนมาเผาร่างของเสือสมิงนั่นทิ้งเสียเพราะเกรงว่าวิญญาณของมันจะไปสิงสู่กับใครไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครได้อีก เพราะดูท่าว่าพระธุดงค์รูปนี้น่าจะมีวิชาอาคมอยู่พอตัวแต่ดันมากลายเป็นเสือสมิงไปได้คงจะไปทำผิดผีผิดครูอะไรเข้า ที่เห็นเข้าไปในหมู่บ้านก็คงจะเข้าไปดูลาดเลาเพื่อจะหาเหยื่อนั่นเอง โชคดีที่ในหมู่บ้านนั้นยังมีพรานผู้เฒ่าอย่างพ่อเฒ่าคำตันอยู่มันถึงต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้และไม่มีใครรู้ว่าเสือสมิงตัวนี้มันเคยไปสร้างความเดือดร้อนที่ไหนมาบ้าง แต่มันไม่ใช่ที่หมู่บ้านแห่งนี้แน่และยังแถมว่ายังเป็นที่สุดท้ายในชีวิตของมันซะด้วย หลังจากเมื่อพบเจอกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ได้มีพรานทั้งในหมู่บ้านและหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงกัน ที่เคยแวะเวียนกันมาหาพ่อเฒ่ากำตัน ต่างก็มาขอร่ำเรียนวิชาอาคมติดตัวกันแทบทุกคนเพื่อความปลอดภัยเมื่อยามเหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าเสี่ยงภัยอันตรายต่างๆที่มันไม่ได้มีเพียงแค่สัตว์ป่าดุร้ายเท่านั้นหากแต่ว่ายังมีอาถรรพ์เรื่องราวลึกลับต่างๆที่แฝงอยู่มากมายที่มองไม่เห็น หากเมื่อใดที่สิ้นพ่อเฒ่าคำตันไปแล้ว ก็คงจะหาใครที่ไหนจะมาคอยช่วยเหลือได้อีก พ่อเฒ่าคำตันก็เห็นว่าตนเองนั้นอายุอานามก็มากขึ้นไปแล้ว จะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ คาถาอาคมที่มีก็คงจะเลือนลางหายไปกับตัวเสียเปล่าๆ จึงได้ถ่ายทอดวิชาอาคมของตนเองให้กับพรานเหล่านั้นไปจนหมดสิ้น รวมทั้งสั่งเสียเอาไว้ว่าห้ามนำไปใช้ให้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครอย่างเด็ดขาด เพราะก่อนหน้านั้นแต่ไหนแต่ไรมา แกไม่เคยคิดที่จะถ่ายทอดให้กับใครเสียด้วยซ้ำ นี่เป็นเพราะพระธุดงค์เสือสมิงตัวนั้นแท้ๆ ที่ทำให้แกต้องเปลี่ยนความคิด ชาวบ้านจึงได้อยู่กันอย่างสงบสุข ดังเช่นเดิมสืบต่อมา